สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามิกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงแบ่งปันข่าวเกี่ยวกับชิบะเลียมนะคะและข่าวของปาวานที่เข้ามาเก็บชิบะเลียมนะคะนอกจากนี้ก็ยังคงมีข่าวอื่นๆนะคะที่เกี่ยวกับชิบะนะคะก็ยังคงมุ่งเน้นที่ข่าวชิบะเลียมเป็นหลักนะคะและก็เดฟที่มีการทวิตหรือแบ่งปันนั่นเองนะคะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารนะคะของชิบะอินุดิฉันก็จะมีคลิปนะคะเป็นภาพแจ้งเตือนก่อนนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรามาดูข่าวแรกก่อนเลยค่ะนะสภาพตลาดราคาของชิบะอินุค่ะนะคะตอนนี้ตลาดก็เริ่มมีการเทลงหรือดาวลงขายนะคะเมื่อช่วงกลางวันบิตคอยน์ก็ถูกทุบลงไปต่ำกว่า 30,000 ค่ะหลังจากนั้นก็ค่อยๆดีตัวขึ้นนะคะชิบะก็ส่งเดียวกันค่ะชิบะก็มีการ sideway down ลงเช่นเดียวกันค่ะก็คงยังวิ่งอยู่ในกรอบนะคะเราไปดูราคาของชิบะอินุตอนนี้ก็ลบอยู่ที่ 0.9% นะคะราคาล่าสุดของชิบะค่ะก็คือ 779 ค่ะ 3 ตัวท้ายนะคะก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะก็มีดันขึ้นเล็กน้อยและก็ดาวลงนะคะ แรงอยู่ที่ 18 เม็ดเงินอยู่ที่นะ 4.59 billion ค่ะนะคะ ส่วนนะคะ volume การซื้อขายช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีอยู่ที่ 84.72 ล้านค่ะนี่ก็คือราคาล่าสุดของชิบะนะคะ เราไปดูข่าวเรื่องอารมณ์นักลงทุนค่ะนะคะตอนนี้อารมณ์อยู่ที่ 50 ค่ะนะก็เกือบจะหลุดนะเกือบจะหลุด 50 แล้วนะคะถ้าหลุด 50 หมายความว่านะคะนักลงทุนเริ่มกังวลแล้วนะคะเราไปดูการกาวสักเล็กน้อยค่ะวันนี้ก็กาวๆนะคะชุมชนแบ่งปันกันค่อนข้างเยอะนะคะกาวอยู่นะคะก็มี 1 เซนกับ 0.001 นะคะก็คือกาวให้ชิบะลด0ไปนะคะ2ตัวให้เหลือ3ตัว2ตัวและ1ตัวค่ะนะคะ นะเท่าที่ดิฉันติดตามนะคะชุมชนก็ค่อนข้างแบ่งปันกันให้ลดศูนย์นั่นเองนะคะดิฉันก็นำตัวกาวนะเป็น1เซนค่ะเพราะดิฉันรอ1เซนอยู่นะคะถ้า1เซนมาเมื่อไหร่ขายเมื่อนั้นค่ะ วันนี้ก็แบ่งนะบอกก่อนนะคะดิฉันพูดถึงราคาเป็นเพียงการกาวเท่านั้นนะคะมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ไม่มีใครตอบได้นะคะเพราะมันต้องรอภาพใหญ่ของตลาดและชีบะเหลี่ยมนะคะเราไปดูข่าวอื่นๆค่ะนะคะข่าวแรกก่อนเลยนะคะวันนี้ก็เน้นข่าวเก่าๆนะคะข่าววิเคราะห์ราคานั่นเองนะคะชิบะเปิดตัวฤดูร้อนของชิบะเหลี่ยมชิบะจะสามารถนะคะกำจัดศูนย์ได้มากขึ้นหรือผลักดันราคาไปที่ 0.0001 ดอลลาร์ได้หรือไม่นะคะ มาดูค่ะ เขาวิเคราะห์อย่างไรนะคะ ชิบะจะเป็นผู้สนับสนุนหลักของนะคะงานนะคะ Blockchain Futurist นะคะ Conference ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนสิงหา ทีมงานยังได้เปิดตัว Summer of นะคะ ชิบะเลียมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมพร้อมนะคะต้อนรับชิบะเลียมสู่นะคะ Mainnet นะคะชิบะพยายามที่จะมีประสิทธิภาพทางเทคนิคมากขึ้นพยายามดำเนินโครงการหลายโครงการเพื่อก้าวข้ามแท็กมีนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในปี 2022 ทีมงานชิบะได้ริเริ่มเกม Eternity และโปรเจกต์นะคะ Metaverse ของชินะคะนอกจากนี้ทีมงานยังได้เปิดตัวชิบะเลียม Testnet เนื่องจากชุมชนกำลังรอโครงการที่จะเปิดตัวใน Mainnet สิ่งนี้ควรจะเป็นเมื่อหลายเดือนก่อนแต่ล่าช้าเนื่องจากความท้าทายอื่นๆนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ทีมงานได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับฤดูร้อนแห่งชิบะเลียม นอกเหนือจากการพัฒนาหลายอย่างที่ นำไปสู่การเปิดตัวเครือข่ายหลักของชิบะเลียมแล้ว ทีมงานกำลังปรับปรุงเว็บไซต์ชิบะเลียมนะคะใหม่เครือข่ายทดสอบยังได้รับการยอมรับอย่างดีจากระบบนิเวศเนื่องจากมีธุรกรรมมากกว่า 30 ล้านรายการ นอกจากนี้ปัจจุบันมีที่อยู่กระเป๋าเงินมากกว่า 17 ล้านรายการที่มีเวลาบล็อกเฉลี่ย 5 วินาทีนะคะ อีกหนึ่งการอัปเดตที่สำคัญของชุมชนชิบะคือชิบะ จะเป็นผู้สนับสนุนหลัก สำหรับ The Blockchain Futurist นะคะ Conference ในเดือนสิงหานี้สิ่งนี้ได้รับการเปิดเผยจากชิบะหัวหน้าผู้พัฒนาก็คือคุซาม่านั่นเองนะคะ รายงานรายละเอียดการประชุมและประสิทธิภาพของราคาชิบะตามรายงานชิบะ จะมีบูธ2คูหา ห้อง VI นะคะ คำปราศัยสิ่งเหล่านี้จะใช้เพื่อแสดงชุดผลิตภัณฑ์นะคะแพลตฟอร์มและบริการมินชิบะเลียมนะผลิตภัณฑ์ ของชิบะก็อย่างที่เรารู้นะคะก็จะมี Metaverse ชิบะ Core แล้วก็ชิบะ Into B นะคะแล้วก็ชิบะโอชิปและพันธมิตรของชิบะค่ะที่นะคะมาร่วมปาร์ตี้ด้วยกันนั่นเองนะคะเขายังได้กล่าวด้วยว่าพันธมิตรบางส่วนจะเปิดตัวในฤดูร้อนของชิบะเลียมค่ะนอกจากนี้เราจะแสดงโครงการทั้งหมดที่สื่อสาร สื่อสารความปรารถนาที่สร้างด้วยชิบะเลียมทิสในการประชุมประการแรกฉันต้องพูดแบบเสมือนจริงในการประชุมด้วยนะคะผ่าน AI ท้ายที่สุดจะมีเซอร์ไพรส์และช่วงเวลาดีๆอื่นๆนอกจากปาร์ตี้สุดท้ายของงานได้รับการสนับสนุนจากชินะคะเป็นการทดสอบอัลฟาสำหรับชิบะ ชิบะคอนในหลายๆด้านอยากจะไปที่นั่นแต่คุณไม่อยากพลาดมันนะคะนี่ก็คือข่าวแรกค่ะเราไปดูข่าวต่อมาค่ะถ้าสะกดภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะชิบะหลายหมื่นล้านถูกส่งไปและกลับจากไบแนนเนื่องจากราคาของชินะลดลงในช่วงข้ามคืน ในช่วงชั่วโมงที่ผ่านมาปาวานได้ซื้อและขายชิบะเกือบ 30,000 ล้านบนแพลตฟอร์มการซื้อขาย Binance นะคะ 26.6 พันล้านชิบะที่กำลังเคลื่อนที่อัตราการเผาไหม้ของชิบะลดลงอย่างมากนะคะข้อมูลที่ได้รับจากนะคะ Etherscan แสดงให้เห็นว่าภายใน 60 นาทีที่ผ่านมาเจ้าของกระเป๋าเงินนิรนามได้โอนชิบะจำนวนมากซึ่งมีมูลค่ารวมเกือบนะคะเกือบ 30 พันล้านเหรียญมินส่วนใหญ่สิ่งเหล่านี้ถูกย้ายเข้าและออกจากแพลตฟอร์มการซื้อขายระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดตามปริมาณ Binance 26.6 พันล้านชิบะที่กำลังเคลื่อนที่ Etherscan สังเกตเห็นธุรกรรมขนาดใหญ่ นะคะ10 รายการของชิบะขณะที่พวกเขาย้ายจาก 1.5 พันล้านชิบะเป็น 7.5 พันล้านเหรียญชิบะ มีการย้ายชิบะจำนวน 1.5 พันล้านชิบะและ 7.5 พันล้านชิบะจาก Binance ไปยังกระเป๋าเงินนิรนามหลังจากที่ดูเหมือนว่าจะมีการซื้อ ในทางกลับกันวาฬตัวอื่นได้ส่ง 1.6 พันล้านชิบะและ 2 พันล้านชิบะไปยัง Binance Wallet เพื่อขายมินคริปโตเคอเรนซีของพวกเขานอกเหนือจากการโอนดังกล่าวแล้ว Etherscan ยังสังเกตเห็นว่าวาฬที่ไม่รู้จักยังทำธุรกรรมจำนวนมหาศาลถึง 5 รายการโดยทำธุรกรรมจำนวนมหาศาล 2.9 พันล้าน 4.3 พันล้าน 3.9 พันล้าน 2.9 พันล้าน และ 5.4 พันล้านระหว่างกันนะคะโดยรวมแล้วมีการทำธุรกรรมเหรียญชิบะจำนวน 26.6 พันล้านเหรียญนะอัตราการเผาไหม้ของชิบะลดลงอย่างมากจากข้อมูลแพลตฟอร์มชิบะเรียมอัตราการเผาทำลายเหรียญชิบะได้ลดนะคะอย่างมาก 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามูลค่าจากเว็บไซต์นี้แสดงนะคะลบ 13.11% โดยมีชินะคะทั้งหมดนะคะ 24 ตัวที่ถูกลบออกจากนะคะไหลเวียนเมื่อเทียบกับชิบะประมาณ 90 ล้านตัวในวันจันทร์ โดยรวมแล้วมีการทำธุรกรรม 7 รายการโดยย้ายชิบะไปยังกระเป๋าเงิน ปลายทางก่อนก้อนที่ใหญ่ที่สุดคือ 13 ล้านชิบะ ซึ่งถูกเผาเมื่อประมาณ 16 ชั่วโมงที่แล้วตามข้อมูลที่แบ่งปันโดยแหล่งดังกล่าว อย่างไรก็ตามในช่วงเดือนที่ผ่านมาชุมชนชิบะสามารถลบ 915 ล้านนะคะจากการหมุนเวียนของอุปทานในการทำธุรกรรมเกือบ 140 รายการไปยังกระเป๋าเงินที่เสีย ในขณะที่เขียนบทความนี้ชิบะถูกผลักกลับไปที่อันดับที่ 16 19 นะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ยังคงเป็นข่าวปลาวาฬนะคะ ท็อปปลาวาฬเพิ่ม 4.15 ล้านล้านชิบะ เพื่อเป็นผู้ถือครองชิบะที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่ 27 โอ้โห ก็คิดนะคะ โอ้โหปลาวาฬใหญ่นี่อันดับที่ 27 แล้วนะ แปลว่าอันดับที่ 1 ต้องเยอะกว่านี้เยอะเลยนะคะปลาวาฬชิบะ ใหม่ล่าสุดสะสมชิบะมูลค่า 32.46 ล้านดอลลาร์ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ข้อมูล Interscan.io เผยให้เห็นว่าวาฬที่เพิ่งเปิดใช้งานได้เพิ่มชิบะจำนวน 4.15 ล้านล้านมูลค่า 32 ล้านดอลลาร์นะคะ ไปยังกระเป๋าเงินของเธอการสะสมจำนวนมหาศาลเกิดขึ้นในการทำธุรกรรม 3 รายการแยกกันนะคะ ความสนุกสนานในการซื้อเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 14 ชั่วโมงที่แล้วขณะที่วาฬเริ่มเคลื่อนไหวครั้งแรก ในการทำธุรกรรมครั้งแรกเธอซื้อโทเค็นชิบะ จำนวน 4.11 ล้านล้านมูลค่า 31 นะคะล้านดอลลาร์ 31 ล้านดอลลาร์ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเธอได้ซื้อโทเค็นชิบะอีก 1.5 ล้านมูลค่าเพียง 11 นะคะ 11 ดอลลาร์ในการทำธุรกรรมครั้งที่ 3 และ ครั้งสุดท้ายของเธอเธอได้เพิ่มโทเค็นชิบะ 37.96 พันล้านลงในแพลตฟอร์มนะคะ แผ่น ลงใน portfolio ของเธอรวมมูลค่า 294.236 ดอลลาร์ จากการสะสมนี้วาฬที่เพิ่งโพสต์ออก มาจาก ออกมา จะกลายเป็นผู้ถือชิบะรายใหญ่ที่สุดอันดับที่ 27 นะคะ ชิบะครอบครอง Ethereum Whale Holding นะปลาวาฬนะคะเครื่องมือติดตามนะคะปลาวาฬเข้ารหัสนั่นเองมีการแบ่งปันผ่านทวิตเตอร์นะคะนอกจากนี้ชิบะยังกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในบรรดาปลาวาฬ Ethereum ค่ะที่ใหญ่ที่สุดจากข้อมูลนะคะวาฬสเตทนะคะสแตน วาฬ Ethereum 100 อันดับแรกรวมถืออยู่ที่นะคะ 49.69 ล้านล้านชิบะคิดเป็นมูลค่า 601 ประมาณนะคะ601 20 ล้านดอลลาร์ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเกือบ 11% นะคะนี่ก็คือข้อมูลปลาวาฬค่ะเราไปดูข่าวอื่นต่อข่าวนี้พูดถึงชิบะการไหลเข้าของปลาวาฬพุ่งสูงขึ้น 3,700% เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ยังคงเป็นข่าวปลาวาฬนะคะการไหลเข้าของผู้ถือครองรายใหญ่ของชิบะกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมากจากข้อมูลของ Into the Box ซึ่งสะท้อนถึงการเพิ่มขึ้น 3,770% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะคะผู้ถือครองรายใหญ่นะคะไหลเข้า จาก Into the Box ติดตามเงินทุนที่เข้าสู่ที่อยู่ของวาฬหรือนักลงทุนแบบ 7 วันรายเดือนหรือรายปีตามค่าตาม คำนิยามวาฬคือที่อยู่ที่มีมากกว่า 1% ของอุปทานหมุนเวียนของสินทรัพย์คริปโตในขณะที่นักลงทุนเป็นผู้ถือครอง ระหว่าง 0.1% ถึง 1% ของอุปทานหมุนเวียนดังนั้นการเพิ่มขึ้นอย่างมากของการไหลเข้าของผู้ถือรายใหญ่อาจบ่งชี้ว่ากิจกรรมการซื้อที่แข็งแกร่งกำลังเกิดขึ้นอาจเป็นกรณีนี้เนื่องจากที่อยู่เหล่านี้จำนวนมากซื้อจากการแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์รวมโอนการได้มาไปยัง ที่เก็บข้อมูลนะคะนอกจากนี้การพุ่งสูงขึ้นของ Inflow นะคะของผู้ถือรายใหญ่อาจชี้ไปที่จุดต่ำสุดของราคาเนื่องจากที่อยู่เหล่านี้มีแนวโน้มที่จะซื้อจำนวนมากหลังจากราคาที่ลดลงอย่างมากอย่างไรก็ตามเนื่องจากหน่วยงานมักโยกย้ายเงินทุนที่พึงได้รับไปเพื่อวัตถุประสงค์ทางธุรกิจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงการ ไหลออกจากที่อยู่เหล่านี้นะคะ ที่กล่าวว่าการดูการไหลออกของผู้ถือครองรายใหญ่ ของชิบะในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะคะกระแสสุทธิของชิเพิ่มขึ้น616นะคะ 616,538% เมื่อการสะสมเพิ่มขึ้นสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าทั้งการไหลเข้าและออกไม่สามารถศึกษาแยกกันได้โดยไม่พิจารณาการไหลสุทธินะคะ ผู้ถือรายใหญ่นะคะ Net Flow ให้แนวคิดเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนตำแหน่งของปลาวาฬและนักลงทุนตามที่กำหนดไว้ข้างต้นกล่าวโดยสรุปการพุ่งขึ้นของกระแสสุทธิอาจถูกมองว่าเป็นการสะสมจากผู้ถือรายใหญ่หรือปลาวาฬในขณะที่การลดลงอาจบ่งบอกถึงตำแหน่งที่ลดลงหรือการขายการดู Net Flow ของผู้ถือครองรายใหญ่ของชิ เพื่อพิจารณาความแตกต่างสุทธิในตำแหน่งของวาฬบ่งชี้ถึงการสะสมจำนวนมหาศาลในช่วง 30 วันที่ผ่านมาในช่วง 30 วันที่ผ่านมากระแสสุทธิของผู้ถือครองรายใหญ่ เพิ่มขึ้นถึง 616,538% ในทางกลับกันสามารถเห็นในช่วง 7 วันที่ผ่านมาซึ่งเน้นการลดลง 6,343% เนื่องจากวาฬลดตำแหน่งลงนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะข่าวโครงการชิบะเลียมนะคะ He Cash นะ He Cat โดย NFT Lab นะคะจะปกป้องการลดการลงทุนของคุณได้อย่างไรนะคะเป็นคำตอบนะคะ การแฮ็กและการโจรกรรมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเร็วๆนี้ภายในภาคส่วนการเงินแบบกระจายอำนาจDeFi ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 3.1 พันล้านดอลลาร์ในปี 2565 ตามที่ NFA Lab ชี้ให้เห็นนะคะทำให้เกิดความกังวลอย่างหนัก ตกใจเกี่ยวกับความปลอดภัยระบบนิเวศเหตุการณ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อเงินทุนของนักลงทุนรายย่อยเท่านั้นนะคะความปลอดภัยนะคะยัง นะแต่ยังสร้างเงามืดให้กับการเติบโตโดยรวม กับการยอมรับนะคะการยอมรับ DeFi ในกระแสหลักอีกด้วยเพื่อตอบสนองต่อปัญหาเร่งด่วน NFA ของนะคะนำเสนอนะคะซึ่งเป็นโซลูชันบุกเบิกสัญญาณว่าจะให้การปกป้องเพิ่มเติมอีกชั้นสำหรับโครงการและผู้ใช้นะคะการรักษาอนาคตของ DeFi การประกัน เพื่อช่วยเหลือในขณะที่ภูมิทัศน์ของ DeFi พัฒนาอย่างต่อเนื่องการรับมือกับความท้าทายได้ด้านความปลอดภัยที่ทวีความรุนแรงขึ้นจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ของ He Card นะคะ Insurance นะคะกลายเป็นสัญญาณแห่งความหวังโดยนำเสนอวิธีการที่ไม่เหมือนใครเพื่อลดความเสี่ยงและปกป้องโครงการและผู้ใช้ที่มีค่าของพวกเขาค่ะนะคะนี่ก็คือแผนการนะคะป้องกันความปลอดภัยนั่นเองนะคะเราไปดูข่าว นี้กันค่ะโครงการชิบะเลียมนะคะ มาร์คสแวมนะคะนิยามใหม่ของการซื้อขาย DeFi บนขอบฟ้าของชิบะเลียมนะคะ เมื่อการเปิดตัวชิบะเลียมได้รับการคาดหวังอย่างสูง นะคะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ Markswam นะคะ Swam นะคะก็กลายเป็นแพลตฟอร์ม DeFi ที่มีวิสัยทัศน์พร้อมที่จะปฏิวัติแนวการซื้อขายคริปโตผลงานของทีมนะคะโค โลนนะคะมาร์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ Markswam ที่เป้าหมายเพื่อให้ทั้งผู้ที่ชื่นชอบการเข้ารหัสลับและผู้ค้าที่ ช่ำชองด้วยแพลตฟอร์มที่คล่องตัวมีประสิทธิภาพและเป็นมิตรกับผู้ใช้ นะคะ สาระสำคัญของ มาสวัมนะคะอยู่ที่ความมุ่งมั่นที่จะอย่าง ลากลึกของผู้ก่อตั้งนะคะ ผู้ก่อตั้ง อินคา วังนะคะอินคาวังถ้าสะกดผิดต้องขออภัยนะคะในฐานะผู้ถือชิบะที่อุทิศตนนอกเหนือจากการเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจแล้วนะคะสวัมยังเป็นสัญลักษณ์ของการทะเยอทะยานร่วมกันเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาระบบนิเวศการเข้ารหัสลับทั้งหมดชิบะมีบทบาทสำคัญในการสร้างรากฐานนะคะ ของมาร์คและผลและเป็นผลให้นะคะ Markswam เองการซื้อขายที่ราคาปลอดภัยและมีประสิทธิภาพเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัวชิบะเลียมนะคะ ด้วยการเปิดตัวชิบะเลียมที่ขอบฟ้านะคะ Markswam กำลังเตรียมพร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากการ นะคะจากเราเตอร์นะอัจฉริยะโดยสัญญาซื้อขายที่รวดเร็วและเชื่อถือได้โดยมีค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดผู้ใช้สามารถตั้งตารอที่จะซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลที่หลากหลายโดยไม่ต้องมีคนกลาง ต้องขอบคุณ โมเดล ผู้ดูแลสภาพคล่องอัตโนมัตินะคะได้รับการสนับสนุนโดยสัญญาณอัจฉริยะ ที่นะเขียนโดยนะคะ Solidity นะคะและการตรวจสอบอิสระนะคะโมเดิร์น AMM ช่วยให้มั่นใจได้ถึงการซื้อขายที่ราบรื่นโดยไม่จำเป็นต้องใช้สมดุลนะคะสมุดคำสั่งซื้อนะคะ เรามาดูข่าวสุดท้ายกันค่ะข่าวสุดท้ายพูดถึงนะคะ ข่าวสุดท้ายนะคะจะเป็นการวิเคราะห์นะคะ เป็นการวิเคราะห์นะคะการทำนายราคาชิบะนะคะกับ Dogecoin นะคะจะสามารถเข้าถึง1ดอลลาร์แซงแอป Bitcoin ในมูลค่าตลาดได้หรือไม่นะคะก็เป็นการวิเคราะห์ ชิบะจะไปแตะ1เซนได้หรือไม่นะคะ เรามาดูนะคะชิบะนะคะได้เห็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ Ethereum นะชิบะ layer ที่ 2 มีการคาดเดานะคะเป็นการคาดการณ์นั่นเองนะคะเมื่อมีการเปิดตัวชิบะเรียมนะคะแอปพลิเคชันกระจายอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีการใช้งานนะคะ หากเราเห็นนะคะมูลค่าของ Dogecoin นะคะก็ค่อนข้างสูงอยู่ถ้าชิบะจะไปแข่งนะคะ นะโดยราคาชิบะจะไปถึง1เซนหรือไม่ปริมาณนะคะบริษัทนะคะ ชื่อดังอย่างแอปนะคะอุปทานหมุนเวียนของชิบะ589ล้านล้านโทเค็นที่หมุนเวียนอยู่ในปัจจุบันมีผลกระทบต่อการเผาไหม้ จะต้องลดลงอย่างมากเพื่อสร้างนะคะรอยบุ่มนั่นเองนะคะ เราไปดูต่อนะคะอุปทานหมุนเวียนนะคะนอกจากนี้ค่ะเป็นที่น่าสังเกตว่าอัตราการเผาไหม้ชิบะเพิ่มขึ้นในวันจันทร์เพิ่มขึ้นถึง 6,340% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาส่งผลให้การเผานะคะชิบะนะคะ79 ล้านชิบะตามข้อมูลของชิบะเรียมซึ่งเป็นเครือข่ายติดตามการเผาไหม้ชิบะเรียมนะคะศักยภาพชิบะเรียมหนึ่งในตัวกระตุ้นที่เป็นไปได้สำหรับการเติบโตชิบะในอนาคตคือชิบะเรียมซึ่งเป็นนะคะ solution layer 2ที่สร้างขึ้นบนเครือข่ายหลักของชิบะ เป้าหมายหลักของชิบะเรียมคือการเพิ่มประสิทธิภาพการทำธุรกรรมและลดค่าธรรมเนียมด้วยการสร้างเครือข่ายบล็อกเชนที่มีความคล่องตัวมากขึ้นชิบะมีเป้าหมายที่จะวางตำแหน่งตัวเองเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมและขอบเขตของ Metaverse ค่ะชิบะเรียมการพัฒนานะคะคุซาม่าหัวหน้านะคะ ที่อยู่เบื้องหลังนะคะเปรียบเทียบมูลค่าหลักของทรัพย์สินตามราคามูลค่าแม้ว่าข้อโต้แย้งเชิงบวกบาง ข้อแนะนำชิบะอาจสูงถึง1เซนโทเค็นเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งสำคัญคือต้องพิจารณาถึงความท้าทายที่เผชิญหน้านะคะพูดง่ายๆก็คือถ้าระยะสั้นๆมันก็เป็นไปได้ยากนะคะแต่หากระยะยาวค่ะก็มีโอกาสค่ะเพราะหากบล็อกเชนของชิบะนะคะมีการใช้ประโยชน์มากมีความต้องการของคนมากช่วยเผาผลาญเยอะ ก็มีโอกาสนั่นเองอาจจะอีก5ปี10ปีหรือ3ปีได้หมดไม่มีใครรู้มันอยู่ที่ภาพใหญ่ของเศรษฐกิจด้วยและการลดอุปทานด้วยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาหยิบยกมาค่ะนอกจากนี้จำนวนเมื่อเทียบ เท่ากับปริมาณ 25% ของผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ ในประเทศของ GDP ของสหรัฐเทียบแล้วกับ Bitcoin นะคะมูลค่า 589.17 พันล้านดอลลาร์ชิบะจะต้องแซงหน้าบริษัทชื่อดังก็คือ A Apple ในแง่ของมูลค่าตลาดในขณะที่กลไกการเผาไหม้ค่ะนะคะ กลไกการเผาไหม้ของชิบะนะมันก็ยังไม่เห็นได้ชัดนั่นเองนะคะ นะในกลไกการเผาไหม้ของชิบะนะปัจจุบันเราก็จะเห็นอยู่นะคะว่ามันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์นั่นเองนะคะฉะนั้นนะคะสรุปก็คือนะคะ อนาคตค่ะถ้าปีนี้ในบทวิเคราะห์นี้บอกว่าเป็นไปได้ยากแต่อนาคตก็ไม่มีใครรู้ก็ต้องติดตามต่อไปค่ะนะคะ อนาคตเนี่ยก็ต้องมาติดตามค่ะนะมันก็มีโอกาสแต่ว่าก็ต้องมาดูอีกทีว่าเมื่อชิบะเรียมเปิดตัวแล้วศักยภาพมันขนาดไหนนะคะถึงเวลานั้นถึงจะมีการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญได้อย่างชัดเจนนะคะนี่ก็คือสำหรับข่าวในวันนี้ที่แบ่งปันเกี่ยวกับชิบะอินุค่ะถ้าสะกดภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรผิดพลาดต้องขออภัยจริงๆค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้ก็แบ่งปันแค่นี้ค่ะและก็ปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะ